มาแล้วมาแล้วพนักงานขนของมาแล้วสามคนเป็นฮอลลีวูด <laughs> เขานี่มาปูเขาบอกว่า
Hollywood style. Tell her.
Hollywood style ให้เราเดิน
V I P.
<laughs> วี ไอ พี <laughs> Make video show my mom. <laughs>
<laughs> Walk the catwalk.
Yes. คือเขาวิธีการทำของเขาเขาก็ป้องกันนะเนาะป้องกันบ้านเรา โอ้ good professional ฮะ
Oh yes. Always.
ก็มาดูก่อนว่ามีอะไรจะขนไปไหมหัวหน้าเขาก็มาดูแล้ว แล้วทีนี้ทีมงานเขามาเขาก็มาดูอีกทีนึง แล้วเขาก็มาปู Hollywood carpet ให้ Hollywood walk <laughs> อันนั้นก็ขนของนู่น
What, which uh,
โอ้
when is this one coming off?
ปูทั้งบ้าน Good.
You know, that's gonna that's gonna play a big part when. Hello,
Hi.
uh,
I take video show my mom.
no, you got the best movers.
Yeah, I know.
Huh? Yeah, because look, if this don't stand up
Wow, got a big truck.
right off the deck, so I have to go in like this.
พวกนี้ไปหมดนะ ของพวกนี้ไปหมดไปไปไป
I don't think it's gonna stand up, bro.
Workbench ก็ไป
How tall is your uh? Oh yeah, it's ten feet off the deck.
ค่าค่า ค่าขนของนี่เก้าพัน
In the air? This ain't gonna stand up.
นะ
This long.
นั่นรถ
About twelve.
ยาย
It look like it's about twelve right here.
ยายคอน นั่นรถพญายทอดพญายทอดกำลังเสียน
Yep, twelve and a half.
รถพวกข่อย
Yeah, so
เอ้ย
so right off
พวกข่อยสิขี่คันนั้นไป อันนี้เป็นคันขนของลองบอกให้ฟัง อืม ทีมงานเขาก็ โอ้ย รถก็คันบักใหญ่บักเอฟอืมโอ้ยคันใหญ่ คันใหญ่เลย อุปกรณ์ของเขา ผ้าเขาเตรียมมา <laughs> You do the same thing.
That one we can get this off the deck, and then I can
<laughs> I make video for my mom too.
the next one. You know what I'm saying? So it ain't gonna be up too much.
I'm taking a picture so I know, know to ask them, you know,
Yeah.
if I if we move, you know.
Okay, good idea.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. โอ้ย คิดถึงอยู่นะ รักอยู่นะบ้านเนี้ยอยู่กันมาสิบสามสิบสี่ปีเนาะ เออ แต่ก็ไปอยู่บ้านใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนที่ใหม่ เพราะว่าเราต้องกลับไปอยู่ไทยไง เออ นะยายถ่ายให้ดูแล้วเนอะ นี่สภาพเป็นแบบนี้กำลัง เขากำลังมาขนของ ทุกอย่างก็ empty หมดแล้วเห็นไหม ทุกอย่างเป็นแบบนี้เรียบร้อย เขากำลังมาขน วันนี้วันขนของโอ้ทีวีก็เรียบร้อยแล้ว ของกล่องเรียบร้อย คนขนของบอกว่าชอบมากที่เราทำไว้ให้แบบนี้ เพราะว่า บ้านหลังอื่นเขาก็แบบ ไม่ได้เอามารวมกันไว้แบบนี้ไง ที่เขาผ่านมาเขาบอกที่เขาทำแต่ว่ามาบ้านเราเขาบอกชอบมากเอาของมารวมไว้ให้เลยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะขนสบายเลยที่เดียวอะไรอย่างนี้ เขาไม่ต้อง ขึ้นไปขนข้างบนอะไรอย่างเงี้ย ข้างบนก็จะมีเหลือไม่เยอะ นี่คือของที่เราจะเอาไปก็โซฟาก็ โต๊ะกินข้าว ก็อันนี้ เก้าอี้ นี่ นะรถคันบักใหญ่บักเอฟมาก ของที่เขาจะเอาไปทุกอย่างเขาจะ cover เอาผ้าคลุม blanket ของเขาคลุมทั้งหมด เขากำลังทำ โอเค professional gun safe ตู้เก็บปืนมันมันมันใหญ่ ไหม เออเขาก็จะเอาตู้เก็บปืนขึ้น ตรงนั้นมามันละใหญ่จริงๆนะ คันใหญ่มาก เออ ไปได้บ้านหลังหนึ่งพอดี เขาก็เขายกขึ้นแล้วเขาสิเอาใส่ล้อ เขาเอาใส่อันแนวแก่แล้ว เอิ้นว่าจั่งใดวะ เขาก็สิเอาขึ้นไป เอาพ่อใหญ่ก็ซอยเขาบ่ อันเด หนักคือหยังนี่เดะนั่นน่ะ สี่คนห้าคนซอยกัน gun safe เขามักมีกันพวก
Yeah, I've been.
เออ ใกล้แล้ว โอ้ย ตอนนี้ หลังเที่ยงละ garage เสร็จแล้ว You gonna take this small fish?
What? Yeah.
Oh. Oh, what you got?
Oh, uh,
<laughs>
uh, C B gave us donuts this morning.
Um, C B, um, one of our neighbor,
Aww.
She really likes almonds.
the girl I work for, she gave us donuts this morning.
<laughs> เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูว่าเขาจัดยังไง professional Wow.
Hey, Al.
Hi. <laughs> Wow. This how they this professional. Yeah. <laughs> I post on YouTube for Thai people. <laughs>
Hey, let's get that, um. You know what? Yeah, might as well. If you got
Oh no no not come.
I can put that first one up every year.
I know, I know.
Good organize.
This looks nice.
Yeah. Hi. <laughs>
No, with my uncle that lived, he lived there.
พ่อใหญ่ทอดเป็นคนไปจับมาตอน where where Alaska
Alaska.
อืม ตอนเพิ่นอายุเอ่อสิบแปดปี How old are you? Like eighteen?
Yeah, eighteen.
ไปนำกัน อันไหนที่ไปนำเขาก็จะติดสติกเกอร์ไว้ สติกเกอร์นี่ก็จะนับชิ้นที่เท่านั้นชิ้นที่เท่านี้ มันก็สิรู้ว่ามีจักชิ้นของที่ไปในรถนี้ I need you to okay empty. I don't see anything. I just see you. You block it. <laughs> Okay. Oh, you forget uh
What about our hot ice pack?
iPad.
Leave them for them?
Take it out. This they cannot want that. Okay, one check is part.
I'm gonna give them to
Ding. Yeah,
Gloria.
go.
Goya.
Open that upstairs for me.
What about that lime thing?
What about the
I keep that for them.
for them?
The gift. <laughs> Okay, Al, up there. Oh,
That's belong. That's for the fridge.
that's a bit long, yeah, for the fit in the oven. Okay, pass. Empty is pass.
Empty.
Yeah.
Empty.
Okay, every yeah.
Empty.
Good.
Empty.
Empty, good.
Empty.
Okay, good.
Empty.
All empty.
Empty.
Yes.
Empty.
Good.
Empty.
Up there.
Empty.
Okay, good.
Empty.
Good. Okay, pass, pass.
Empty.
Yep.
Empty.
Yeah.
Oh.
Okay, it's okay. I saved that for them.
For them?
Yeah. Yeah.
Empty.
Okay. There. Oh, you not open it?
Uh,
Yes.
yeah, I know.
This is just stay for them.
Leave for them?
Yeah. Big.
Okay, Al.
Do video for ยาย
Bye, Grandma.
Video for ยาย
See you this summer.
See you summer then.
Bye.
<laughs> Yeah.
All right.
Bye.
Bye bye, California. See you next year when we come to visit grandmom. <laughs> แอล say bye bye California.
Bye, California.
ห้าโมงเย็นแล้ว รถติดอยู่ตรงแถวไหนเนี่ย Where we at now?
Uh,
Somewhere in
yeah.
Oakland or
No. We're, uh, I don't know.
C B S.
uh, somewhere in Fence, no?
I like that store.
Uh, yeah, on our way to Fresno.
Yes.
Oh, man. Sad.
I don't like it, but I love it.
I like the color. It,
Yeah.
it looks like reminds me of.
โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยสองคนนี้กินเอ่อ
That's really cool.
กินเบอร์เกอร์ที่ตนแมว โอ้ยโรซี่หนาวไหมฮะโรซี่หนาวไหมลูกเขาจะห่มผ้าห่มให้ยังไงเนี่ยอ๋อ she cry.
Yeah. She's mad.
โรโรชี่
She's gonna scratch my eye out.
ไม่หนาวเหรอ กินอันเนี้ย หนาวไหม
Mm-hmm. It's cold.
You not no you is not cold, you drinking cold.
Mm-hmm.
อืม
I'm drinking cold water.
ของคอยกินอันนั่นโอ้ยใส่หน้ากากแหลก อันเป็นคือจั่งในหนังได้ไหมห้องห้องโรงแรมโรซี่พ่อใหญ่ตื่นแล้วพาโรซี่ไปย่าง ปกติห้องนี่ก็คือห้องมันก็จะอยู่ข้างทางไง แวะนอนเห็นนะพาโรซี่ไปย่างเอาเป็นก็สิไปอาบ น้ำพ่อใหญ่อาบ
I, I pulled out two shirts on accident.
โอเค
<laughs>
ทุกคน ได้ถุง
I did not know.
ทุกคนได้ถุงสำหรับใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วพ่อใหญ่เอามาแจกให้อืมห้องก็จะเป็นสภาพนี้ จองแบบสองสองเตียงอ่าเตียงคู่สองเตียง เตียงคู่ก็จะเป็นแบบ queen size บัดทีนี้เวลาเราเลือกเราก็ลงไปว่าสามคนแม่นบ่ล่ะก็ค่าห้องก็รวมเรียบร้อย รวม แวต รวมหยังแล้วก็ร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดบัดทีนี้เออเช็คอิน มีแมวพร้อมเราก็ต้องเบิ่งเด้ว่าโรงแรมใดเขาเอาสัตว์บ่อืมก็หาได้แค่นี้ล่ะข้างทางเนาะพ่อใหญ่ก็จ่มอุ้ยห้องน่ะเขาเขาก็เฮ็ดใหม่อยู่เดะข้อยว่าเขาก็ปรับปรุงพื้นอิหยังเขาก็คือก็พอได้นะเออ แบบอันนี้ก็คือคือแบบว่าเดินทางไงพ่อใหญ่เราก็บ่เคยแบบเราบ่ได้ไปเที่ยวเราบ่ได้มาเที่ยวก็เลยว่าจั่งซี้อืมจักอิหยังเพิ่นบุ นี่ละมื้อแรกขึ้นแหละ มาหอดมาหอดสี่ทุ่ม ออกจากบ้านเจ้าของมาสามบ่ายสามโมงครึ่งขับมาแปดชั่วโมง มาหอดนี่สี่ห้าทุ่ม Dad, where we at?
Uh, Barstow.
Barstow. นี่บรรยากาศโรงแรมอ้าโรงแรมสามดาว
Um, this is a smoking
It's Barstow,
เราเลือก
area right here
California.
with these benches.
อ่า เราเลือก Alban you don't have to say that. อันนี้สำหรับ area smoking อันนี้ใครจะทำบาร์บีคิวก็ทำไป
You cannot smoke in the rooms, but you have to smoke
Yeah, no kidding.
โอเคแอลโอเค
next to them.
อันนี้จะพากันออกไปกินอาหารเช้าดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าห้องของเราสำหรับสาม คน
Right now we have to mask up because we're going to go inside the hotel.
เอ่อ สามพันห้าเท่าไหร่วะร้อยสิบแปดมันเป็นเท่าไหร่ไม่รู้คูณสามสิบ รวมอาหารเช้า เออ อาหารเช้าได้แบบนี้นะคะอ้าวเรียว
Yeah.
ไม่ใช่เอ่อซีเรียลกับเอ่ออะไรนะ เป็นแบบ cook จริง ๆ นี่ของค่อย นั่นของแอล อาหารเช้า What you got ที่รัก
I got a little Mexican style breakfast.
<laughs>
Cause
You got a tortilla?
yeah, come with tortilla.
เขาเป็น tortilla แต่ว่าเขาไม่ให้เรานั้น นั่งในรีสอร์ทเพราะว่าโควิดเขาให้เรามานั่งแบบ to go แล้วเราก็เลยมานั่ง ตรง
We have to eat in the lobby.
ล็อบบี้
Well, how am I supposed to know?
Y'all been going there every single day. You should have seen my car there every day. I'm not there for
I don't
อยู่กับพ่อ
photographically remember cars that park in the lot.
Thank you for the massage, Rosie.
I park there every single day.
She's saying she's been parking there for a while, but apparently
สงสารโรซี่ นั่งรถมามันอยู่ในกรงไง
Sign up there yesterday, you say?
โอ้ น่ารัก
Put the big sign up there so nobody could say that.
นวดเหรอโรซี่ นวดให้พ่อเหรอ ก่อนที่จะนอนได้แบบก็แบบขึ้นมาหาทุกคนเลย ตอนแรกก็แบบงอนเพราะว่าอยู่ในกรง เอานั่งมาด้วย โรซี่ก็เสียค่า hotel ค่าโรงแรมนะ โรงแรมโรซี่ยี่สิบหกร้อย <laughs> twenty dollar
If we have one here, I'll just let him take It. Maybe he'll go out and chase them out.
<laughs> นวดให้พ่อใช่ไหม โอ้จูบพ่อ
Give it to her so she's calmed down, you know.
โอ้โรซี่ เราจะต้องนั่งแล้วโรซี่ต้องอยู่ในกรงอีกห้าชั่วโมง พ่อก็เลยจะเอายาให้ลูกกินให้ลูก ไม่ดื้อ ให้ลูก calm down
Open your mouth.
โอ้
She's like, no, I don't want to.
Packed with protein plus twenty-one vitamins and minerals, we nourish them with Carnation Breakfast Essentials. Because today could change
Mm.
อื
everything.
You like it?
ม
Kamala Harris being sworn in is the culmination of so many
<laughs>
She's like, no, I don't like it.
สงสารโรซี่เมื่อวานนี้
<laughs> Okay. Sorry.
คือเขาต้องอยู่ในกรงไง
Oh, yep.
วันนี้คำสั่งของแม่แม่ให้โรซี่มานั่งในรถด้วย ไม่ต้องไปอยู่ในกรงนะ อยู่กับแม่นี่แหละ เห็นไหมนะ อยู่กับแม่อยู่กับลิงน้อย พี่บอส ให้แม่ บอกว่าให้เป็นพี่บอสโรซี่อยู่นี่ เออ <laughs> นี้วันที่สอง ออกเดินทางจากแคลิฟอร์เนียไปอาริโซนานะจ๊ะ ก็จะเป็นบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ข้างทาง ก็จะไปทั้งหมด สามร้อย กว่าไมล์สามร้อยสี่สิบหก
Oh.
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ร้อน already แล้วเหรอ
Yeah, I'm hot.
โอ้ย
Sorry.
Oh my god.
Take it, Mom.
First stop ของเราวันนี้ข้ามละ ข้ามรัฐแล้วจากแคลิฟอร์เนีย มาเป็นรัฐอาริโซนา เราก็จะหยุดกินขับมาได้สองชั่วโมงครึ่งแล้ว
Yeah.
เวลาสิ่งที่เปลี่ยนสิ่งที่แตกต่างก็คืออ่า speed limit ตอนที่เราอยู่แคลิฟอร์เนีย speed limit จะเป็นเจ็ดสิบ ทีนี้พอเราข้ามมาอาริโซนา speed limit จะเป็นเจ็ดสิบห้าอัตโนมัติ แล้วเวลาเวลาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั่วโมง คือแบบเร็วกว่าแคลิฟอร์เนียหนึ่งชั่วโมง คอมพิวเตอร์มันก็เปลี่ยนให้ เรายังไม่ได้เติมน้ำมันวันนี้ เราจะไปเติมน้ำมันกัน ไม่รู้ราคาน้ำมันเอา gas is here is two ninety two twenty-three diesel is two ninety-five.
Yeah, it was three forty uh in
Uh it, back there in
back in California, so it went down forty cents.
California.
A Wendy's.
Okay,
And it get to Texas, it's going to be lower.
and
I got Wendy's.
<laughs>
we gonna get uh
Yeah.
วันนี้เราจะกิน Subway ดีกว่า Subway เมื่อวานนี้เขากินหยุดอยู่แมคโดนัลล์
Wendy's. Or Junior.
ข้างทาง
No, that is
วันนี้ก็เลยบอกเออ
Chevron.
Subway นะ เติมน้ำมันก่อน เมื่อวาน
Chevron.
เมื่อวานนี้ก่อนจะมาเติมน้ำมันไป เก้าสิบห้า เหรียญ
No, no,
เก้าสิบห้าดอลลาร์
oh yeah.
ขับมา ขับมาเจ็ดชั่วโมง แล้วก็แวะนอนที่โรงแรม
Quad.
วันนี้เราก็จะตื่น
Shh, Albert.
ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็กินข้าว อาหารเช้าโรงแรมแล้วก็ขับมา
Where's the Subway? Um,
วันนี้เราจะขับ ห้าชั่วโมง
oh, it's inside the store.
ห้าชั่วโมงแล้วเราก็จะแวะนอนในอาริโซนานี่แหละ แต่ตอนนี้เรา ครึ่งทางแล้ว
In one quarter mile, turn left.
It's okay.
Ooh, look at that old uh, Buick. That's an old Buick.
Beautiful.
One.
Look out.
I like it. รถเก่าอืม
Could be nice when it's fixed up.
Oh wow. I know it's beautiful.
Yeah.
อืม
Roadmaster.
แล้วก็เติมน้ำมันก่อนนะ แล้วก็จะกิน Subway หรือจะกิน Carl's Junior กิน Subway ดีกว่า
All right,
เมื่อวานนี้เรากินหม่ำแล้วที่เราห่อ
let me get some gas or diesel fuel first.
มา วันนี้จะกินกับเขาอาหาร fresh ไม่ได้กินนานแล้วนะ Subway นี่นี่ตรงนี้น่ะ สวย ข้างๆทางมันจะเป็นเหมือนกับภูเขาอ่ะ แต่มันจะเป็นแบบเหมือนกับแกรนด์แคนยอนอ่ะ ที่เราเคยไป สวยดีสองข้างทางเลย สองข้างทาง แล้วก็จะเห็นแต่รถบรรทุกนี่แหละ ตรงนี้สวยดีนะ เอออาริโซนา
That one.
Oh, I see the stick. That what's that mean?
Oh, on the side of the road?
Yeah.
That's uh, in case it snows.
Oh.
So the snowplow guy can plow the snow off and he can see where the edge of the road, asphalt road is.
อืม อ๋อ เสา
Yeah.
เสาอยู่ข้างๆสำหรับแบบ ถ้ามันมี snow ตกขึ้นมาหลายจั่งซี้นะ เพราะเพราะว่าแถวนี้อาจจะมีหิมะ เออ เขาสิได้รู้ว่าไอ้ถนนมันสิ้นสุดอยู่หม้องใด ถ้าหิมะท่วมมัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่อาริโซนา
Scissors, scissors,
คืนที่สองเราพักที่นี่นะคะ เราทักพักที่เอ่อ
scissors, scissors.
Albin. Sorry.
เราพักที่เอ่อแวลืมละชื่ออะไรนะ What's the town?
Flagstaff, Arizona.
Yeah, Flagstaff, Arizona นะคะ โรงแรมเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปแล้วถ่ายให้ดูนะ อืม อันนี้เราเข้าไปนั่งกินได้ Open เห็นไหม Open Dine In เราเข้าไปนั่งกินได้ เราไม่ได้อยู่แคลิฟอร์เนียแล้วฮะ We can get in and sit down and eat.
Yeah.
We're not in California anymore.
I don't know what's so different about California and here, but here it's okay. California, you can't.
<laughs> อันนี้ก็จะเข้าไปในเมืองโรงแรมนะคะ เราพักอยู่ที่โรงแรม แถวนี้จะมีแต่snow เต็มไปหมดเลยฮะ Keep going, Dad. It's not yet. I tell you. I see a, a hotel when we come in there.
Oh.
Keep going. Yes. I see.
Oh, right there.
Yeah, I see.
Green Green Tree Inn, huh?
I know.
Green Tree Inn.
Wow.
I never been to
You have arrived at your destination on the right.
Oak Tree, uh, Green Tree Inn.
พ่อใหญ่นี่อ๋อโรงแรมเป็นแบบนี้จ้าไทยเบิ่งพ่อใหญ่มาเปิดประตูเอาโรซี่อ้าน้ำแข็งน้ำแข็ง กระเป๋าเงินก่อนว่าเงินอยู่นำข่อย ไปใส่แล้ว ไปเบิ่งห้อง โอ้ย โอ้ย เย็นเย็น
Hey Dad, hey Dad, no smoking, no marijuana.
Oh, nice.
Nice one, huh?
You
Better than one we had.
you you have to pay uh twenty for Rosie?
No.
No, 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 no.
Oh.
Okay, shut the door. I just turned the heater on.
Just the door, just the door.
Oh, you have the heater on. ดูโรซี่มันขึ้นไปทำไมฮะ <laughs> ไม่เอาไปหาตรงหลบ <laughs> พ่อจะเอาข้าวมาให้กิน
Hmm. Ah, I have a food for you, Rosie.
พ่อ พ่อข้าวมา No, not the walkway ที่รัก
Oh.